สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่องน้องปายลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ มื้อนี้เราหั้งกะตื่น ก็เลยมานั่งเล่นที่ร้าน Garden Scene นะคะ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีมาก แล้วก็จะมาสั่งเมนูกันนะคะ อู้ มันก็บ่มีแสง พากันเฮ็ดหยังอยู่น้อ กินข้าวไปน้อ
นั่งในห้องแอร์เหรอ
ฮะ อยากนั่งในไหน
ในห้องแอร์เหรอ
จะไปนั่งแอร์เหรอ
ตรงนี้ก็ได้
นี่ก็ได้นะ
มันบ่เย็นไหม
ร้อนจ้ะ
อืม
เต็มไหมล่ะ
ไม่เต็ม ไปดูดิ
แอร์เหรอ เออ
ไปดูก่อน
เอาไปดู นมสด นมสดคาราเมล ไม่มีอ่ะ นมคาราเมล
ไปธนาคารมา โอ้ย สิ้นเดือนมีแต่ค่าใช้จ่าย ปวดหัว
ไผก็มีพี่จุ๋มสิ้นเดือน พี่จุ๋มเอาอะไรอ่ะ
กินน้ำ กินกาแฟมาแล้ว
นมคาราเมล
มีอะไรกินอ่ะ
มันมีแต่เครื่องดื่มใช่ไหมอะ
ตอนนี้นะคะ เราก็ออกมาชมบรรยากาศ บรรยากาศข้างนอกแบบว่า ดีแฮง พี่น้องต้องมา บรรยากาศดีมาก แบบมาพักผ่อน กินข้าว อิหยังประมาณนี้ เป็นฟีลแบบธรรมชาติ ธรรมชาตินะ บรรยากาศดีอ่ะ ก็จะมีไอน้ำ <laughs> เปียกไปแล้ว ก็จะเป็นสวน เป็นสวนมีแต่ต้นไม้ เป็นธรรมชาติ เราสั่งแนวกินไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาถามเบิ่งว่าวันนี้ปายจะได้อะไรกิน <laughs> สิได้อิหยังกิน ช่วงนี้ก็เป็นกินข้าวบ่ค่อยได้เด้พี่น้อง เป็นหยังบุ หรือว่าปายคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบกินข้าวบ่ตรงเวลานำ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าบ่ค่อยหิวเท่าใด แต่ว่าก็ต้องกิน เดี๋ยวจะเจ็บท้อง แล้วเรามารอดูกันว่าปายจะกินอะไรวันนี้
ปูดี มาเบิ่ง มื้อนี้ตาสั่งหยังมากิน
เว้าแฮงบ่ได้
แมวล่า แมวล่า มาแล้ว เห็นฮอดสีชูรส เห็นฮอดชูรสกล้องชัดหลาย ผัดไทยหมูธรรมดานะครับ ผัดไทย ผัดไทยหมูนะครับ แล้วก็ต้มยำโป๊แตก
เราขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
น้องก็แอบเค็มเบาๆ
ตอนนี้นะคะ ปายก็กินข้าวอิ่มแล้ว กินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ากินบ่เบิด อาจจะเป็นเพราะว่ากินข้าวบ่ตรงเวลาพร้อม แล้วก็มันเลยกินได้น้อย แม่น อาจจะประมาณนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหิว หิวแฮง แต่พอมากิน มันก็เลยกินได้น้อย <laughs> พี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ปายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่อง YouTube น้องปรายลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย